มันเป็นวิกฤตหรือโอกาส
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่งcoinด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่ง อีกครั้งในช่องครูโด่งchannel ครับผมช่องครูโด่งcoinและครูโด่งchannel เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับส่วนครูโด่งพารวยเราจะพูดคุยกันหลักๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของธนบัตรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งนำธนบัตรดีๆนะครับแล้วก็มาพูดถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาธนบัตรความเป็นไปของธนบัตรนะครับสำหรับวันนี้ครูโด่งchannel จะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทอีก1เหรียญนะครับซึ่งเหรียญ10 บาทแบบนี้ครูโด่งบอกได้เลยว่าถ้าซื้อได้ในราคา 1,200 1,300 บาทสามารถเล่นได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับจะถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับ1ของเหรียญ10 บาทก็ได้นะครับจะเป็นเหรียญวาระที่14นะครับสำหรับเหรียญนี้หรือในกลุ่มของนักสะสมเราจะเรียกกันว่าเหรียญปีต้นไม้ทำไมครูโด่งถึงนำเหรียญนี้เข้ามาพูดมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องในช่วงนี้อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับมันเป็นโอกาส นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาเหรียญราคาธนบัตรลงมาค่อนข้างเยอะ มันจึงเหมาะสมเป็นโอกาสของนักสะสมมือใหม่ๆที่จะได้ครอบครองเหรียญดีๆนะครับสมัยก่อนเหรียญแบบนี้นะครับเมื่อปี 2559 60 นี่เหรียญหนึ่งขึ้นไป 2,000 กว่าบาทเลยนะครับปัจจุบันนี้ราคาลงมานะครับก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทแต่ถ้าเกิดใครซื้อมาได้ 1,200 1,300 นี่ครูโด่งแนะนำเลย เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะเหรียญคร่าวๆกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็น เหรียญวาระที่14นะครับหรือว่าเราจะเรียกกันว่างานปีต้นไม้จะเป็นเหรียญ กระสาบนะครับนิกเกิลแล้วก็วงนี่จะเป็น นี่ครับผมจะเป็นเฟืองหยาบโดยรอบเหรียญเลยนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ23มิลลิเมตรมาดูลวดลายด้านหน้านะครับด้านหน้าคร่าวๆนะครับกลางเหรียญมีรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากลนะครับ ภายในวงขอบเหรียญมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายรัชกาลที่9ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญ กลางเหรียญนะครับมีรูปเครื่องหมายของทางราชการนะครับโดยกรมป่าไม้นะครับซ่อนทับอยู่ นี่ครับผมเป็นรูปต้นไม้เลยนะครับ เราจึงเรียกกันว่าเหรียญปีต้นไม้แล้วก็มีสัญลักษณ์ขององค์การอาหารเกษตรและแห่งสหประชาชาตินะครับ FAO ด้านซ้ายมี สัญลักษณ์ บอกนะครับนี่ UNEP แล้วก็มีคำว่างานปีต้นไม้นะครับด้านบนถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งของเหรียญ10 บาทสีเดียวทำไมเหรียญนี้ถึงเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่ง สำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตนี่ไม่เยอะนะครับผลิตเพียงแค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นเองถ้าพูดถึง 100,000 เหรียญนี่ก็ถือว่าน้อยนะครับน้อยมากๆเลย นี่ครับผมวันที่ ประกาศใช้ 19 มิถุนายน 2529 นะครับสำหรับเหรียญอื่นที่จะมีผลิตมาในวาระเดียวกันเนี่ยงานปีต้นไม้ก็มีเหรียญ2 บาทแล้วก็มีเหรียญ10 บาทขัดเงา นี่นะครับผมประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเล่มที่103ตอนที่103ลงที่19 มิถุนายน 2529 โดยกรมธนารักษ์นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งนะครับสมัย อย่างที่บอกนะครับสมัยปี 2559 60 นี่เหรียญนี้ 2,000 กว่าบาท ปัจจุบันราคาก็ลงมานะครับลงมาอาจจะเยอะด้วยตอนนี้เฉลี่ยแล้ว 1,500 บาทอาจจะบวกนะครับก็ถ้าเกิดใครเพื่อนๆพี่ๆน้องถ้าเกิดเจอเหรียญแบบนี้แล้วราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนี่เล่นได้นะครับ ถึงแม้ว่าราคาลงมาแต่ก็เป็นโอกาสของนักสะสมมือใหม่ที่จะได้ครอบครองเหรียญดีๆนะครับครอบครองเหรียญดีๆเหรียญหายากซึ่งสมัยก่อนนี่จะจับจะต้องทีนึงโอ้ค่อนข้างยากสมัยนี้ยังพอจับต้องได้นะครับ วันนี้ก็เลยนำเหรียญอีกหนึ่งเหรียญมาให้ดูอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับเหรียญพวกนี้สามารถเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้เพราะว่าในเหรียญแต่ละเหรียญอย่างเช่นเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปีต้นไม้เนี่ยก็ถูกผลิตมาในวโรกาส ต่างๆเพราะฉะนั้นเหรียญหรือธนบัตรจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับที่จะทำให้เรานึกถึงหรือว่าเหตุการณ์นั้นๆช่วงนั้นๆจากผ่านเหรียญ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งพารวยด้วยนะครับช่องครูโด่งพารวยถือเป็นช่องน้องใหม่แล้วก็ต้องการกำลังใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่งcoinด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ